เต๋อคุยเรื่องแต่งกับใหม่แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ พร้อมรอได้ตลอดชีวิต คบกันมายาวนานเข้าปีที่ห้าแล้วสำหรับคู่ของเต๋อ ฉันทวิชช์ ใหม่ดาวิกา และแน่นอนว่าหลายๆคนก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นคู่นี้มีโมเมนต์วันวิวาห์ให้ได้เฮกันสักที เกี่ยวกับเรื่องนี้สาวใหม่เพิ่งเปิดใจไปว่าจริงๆคุยเรื่องแต่งงานกันมาตลอด แต่เป็นการคุยเล่นๆไม่ได้จริงจัง เพราะน้องใหม่ยังฟินกับการทำงานยังเด็กรวมถึงคุณแม่ก็อยากจะให้ทำงานไปก่อนด้วย ตอนนี้ยังไม่พร้อมแต่งงานและล่าสุดฝั่งของเต๋อก็ออกมาเปิดใจอีกครั้ง เผยถึงเรื่องแต่งงานว่าความพร้อมจริงๆก็ต้องพร้อมไปด้วยกัน ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงสเต็ปนั้น ถึงเขาจะยังไม่พร้อม แต่ก็รอได้ตลอดชีวิต ไม่เคยคุยกับคุณแม่ของน้องเกี่ยวกับเรื่องแต่งงาน เพราะน้องสนุกกับการทำงาน คิดว่าถ้าใกล้แล้วค่อยไปคุยกับแม่ทีเดียว แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ที่น้องชอบแซวๆจีบๆเรื่องแต่งงาน ก็รู้ว่าเขาพูดเล่นๆ เรื่องงานแต่งยังไม่มี แต่ก็ไม่กังวลเรื่องอายุ เพราะข้างในยังแข็งแรงดีอยู่ แม้ปีนี้เต๋อจะอายุปาเข้าไป สามสิบแปด ปีแล้วก็ตาม ถูกถามเรื่องแต่งเยอะๆก็มีกดดัน แต่ไม่เป็นไร ขอมีเขาอยู่ข้างๆก็พอ